วันที่ 4 ยังไม่หยุดวันนี้นะครับ เรากำลังจะลงกระเช้าตัวเกตติ้งนะครับ เพื่อไป ตึกแฝดนะครับปิโตนัสเราจะไปทัวร์มาเลเซียให้ทุกซอกทุกมุม เย้
สำเร็จที่ใครก็ต้องการ ส่งต่อให้กัน
ผมตอนนี้เราก็กำลัง เตรียมตั๋วนะครับ เราใช้ตั๋วใบเดิมที่เราขึ้นมานะครับ เรากำลังจะลงกระเช้า ไปข้างล่างนะครับเราบอกได้เลยว่าโหบรรยากาศข้างบนหนาวมากครับ 15 องศา มีหมอกโปรยๆนะครับ บรรยากาศเย็นเฉียบครับ กระเช้าก็จะไม่หยุดนะครับ กระเช้าก็จะเปิด run ไปเรื่อย run ไปเรื่อยนะครับ แบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็กระเช้าหนึ่งก็ขึ้น 4 คน 5 คน 6 คนโอเค เราจะขึ้นแล้วนะครับ ว้าว นี่นะครับ เราขึ้นมาแล้วนะ เราขึ้นมาแล้วชมบรรยากาศกันวันนี้ก็ยังเป็นหมอกอยู่นะเพราะมันสูงมากนะครับ เป็นหมอกแล้วก็ ลมพัดแรงมากนะครับ
เราทำทุกวันให้ยิ้มได้ เพราะเราเชื่อในความสุข ความสำเร็จที่ใครก็ต้องการ ส่งต่อให้กันได้ ธุรกิจที่ให้ความฝันจริงๆ ให้มันเป็นจริงในมือเรา ความสุขที่สร้างให้ทุกวัน ทุกคนทำได้ ความสุขสร้างได้เองส่งต่อด้วยรอยยิ้ม อาชีพที่ใครใครก็ทำได้ ความฝันที่ใครใครก็มี เพียงแค่เรามีใจ ความสุขไม่มีที่สิ้นสุด
ជម្រាបសួរអាដាមលោកជំទាវកញ្ញាលោកលោកស្រីទាំងអស់ក្នុងដំណើរកម្សាន្តជាមួយ PSK 205យើងពិតជាមានភាពសប្បាយរីករាយទីមួយយើងធ្វើដំណើរកម្សាន្តលើកនេះយើងបានរហូតដល់3ប្រទេសគឺយើងឆ្លងមកប្រទេសថៃយើងចូលមកប្រទេសសិង្ហបុរីហើយយើងឡើងមកកប៉ាល់កេនជីងហើយយើងមកលេងនៅប្រទេសម៉ាឡេស៊ីទៀតអញ្ចឹងដំណើរកម្សាន្តនេះទីមួយយើងបានរួមសាមគ្គីគ្នាអ្នកដែលទទួលបានដំណើរកម្សាន្តដោយគុណវុឌ្ឍដោយស្នាដៃហើយដំណើរកម្សាន្តនេះសំណុកទាំងការហូបទាំងការគេងទាំងការដំណើរកម្សាន្តមានការយកចិត្តទុកដាក់ពីម្ចាស់ក្រុមហ៊ុននិងថ្នាក់ដឹកនាំទាំងអស់ហើយធ្វើឲ្យមានភាពសប្បាយរីករាយទាំងអស់គ្នាសូមអរគុណ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะสำหรับแม่อ้วนทริปนี้ถือว่าเป็นทริปแรกสำหรับทริปต่างประเทศกับบริษัท PSK ค่ะ ซึ่งมันประทับใจมากเลยเนาะได้ครบรสทุกบรรยากาศเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ขึ้นเรือนะนอนในเรือแล้วก็ไปนอนบนเกนติ้งซึ่งอากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยู่ที่สิงคโปร์สิงคโปร์ก็มีอะไรสวยงามมาก มันได้3บรรยากาศในทริปเดียวกันนะคะ ที่เรียกว่าตื่นเต้นถ้าทริปต่อไปนะคะอยากให้ทุกคนนะคะ ตั้งอกตั้งใจทำคุ้มเกิน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาจากทริปนะคะสิงคโปร์มาเลที่บริษัท PSK ได้จัดขึ้นมานะคะ ต้องบอกว่าทริปนี้เนี่ยค่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ มีความประทับใจนะคะ หาที่เปรียบไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นทริปที่คุ้มมากๆค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็ได้นำพาทีมงานผู้นำที่ได้มาท่องเที่ยวกับบริษัท PSK ซึ่งทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ต้องบอกว่าขอบคุณทริปดีๆ จากบริษัท PSK 2005 ที่ส่งมอบความสุขความสนุกให้กับพวกเรานะคะ วันนี้ก็เกือบ 150 ท่าน ต้องบอกเลยว่าขอบคุณมากๆ กินหรูอยู่สบายสไตล์ PSK ต้องบอกว่าว้าวมากๆแล้ว
ทุกคนครับบอกเลยว่าทริปนี้นะสุดๆจริง ๆ เลยนะครับ เพราะว่าเดินทางถึง 2 ประเทศด้วยกันเนาะไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์แล้วก็วันนี้ผมอยู่ที่มาเลเซียนะครับกำลังเดินทางกลับแล้ว PK นะครับจัดหนักจัดเต็มเนาะให้กับผู้นำให้กับสมาชิกทุกท่านเลยเนาะที่มีโอกาสเข้ามาสู่ครอบครัว PK นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับท่านประธานนะแล้วก็คณะผู้บริหารมากๆนะครับที่จัดทริปดีๆสุดยอดแบบนี้ให้กับพวกเรานะครับ แล้วพบกันทริปหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานนะครับ สมาชิกทุกคนก็กำลังรอรับกระเป๋านะครับ บอกได้เลยว่าสนุกมากๆนะครับ ทั้งเหนื่อยทั้งสนุกนะครับ เพราะเดินเที่ยวหลายประเทศมากนะครับบอกเลยว่าทริปนี้เป็นทริปที่มีความสุขมากๆ ทุกคน happy มากๆครับแล้วก็มีความสุข พบกันใหม่ทริปหน้าห้ามพลาดทริปดีๆเศรษฐีจะเที่ยวพบกันครับ
ความสุขไม่มีที่สิ้นสุด